เอ้ยเอ้ย เอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผมมองอะไรกันในส อย่ามีเรื่องไงฮะ มองหน้าอย่ามีเรื่องไงนี่ เฮ้ย กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบเจอกับผมเช่นเคยเลยครับนี่ วันนี้เราก็จะมารีวิวชุดบูมาสเตอร์นะนี่ นี่ชุดบูมาสเตอร์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เปิดไปเลย นี่เราก็ได้มาแล้วนะชุดบูมาสเตอร์ ก็ จะมีทั้งหมดชิ้นส่วนทั้งหมดก็5ชิ้นส่วนนะ มีเสื้อทรงผมกางเกงรองเท้าแล้วก็ผ้าปิดปากนะนี่ โคตรเท่นะบูมาสเตอร์นี่ เป็นชุดที่เขาเอามาแจกฟรีเหมือนเดิมนะ นอกจากแจกฟรีแล้วนี่ยังมีความเท่แอบตามมานะนี่ก็เท่ระเบิดเลยแล้วนี่ กดท่านี้แล้วกัน แล้วก็ท่านี้นะครับเพิ่งได้มาใหม่เลยครับในระบบ VIP ตรงนี้เลยนะครับนี่ที่เลขสีนี่นะ VIP ก็ท่าเนี่ยมันก็เหมือนให้เสียงดาราเลยนะครับนี่ นี่ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็จะไป รีวิวในโหมด 4v4 จัดอันดับนะนี่บูมาสเตอร์แล้วก็ไปรีวิวใน rank เลยครับนี่ก่อนที่จะไปรีวิวนี่อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไปด้วยนะครับนี่ อย่าลืมกดได้ด้วยครับ ถ้าคุณไม่กดนี่แสดงว่าคุณ เริ่ม เป็น นะครับนี่ โอเค กดแล้วใช่ไหมถ้ากดแล้วก็ไปสิครับรออะไร let's go มาหน้านี้ก็ซื้อปืนเลยครับนี่ ซื้อปืนนี้ไปเลยนะปืนพกไป วันนี้บูมาสเตอร์นะหรือว่าชุดพี่เนมนะนี่ เขามาแจก2ครั้งแล้วนะนี่เป็นชุดสงกรานต์ของ ปี 2023 นะเฮ้ยว่า 2024 วะจะไม่ได้ไว้ เฮ้ย โอ้ โอ้โห แน่จริงอย่าลุมดิวะ แอะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยทำไมมึงไม่เอาเคียวฟันมาเลยเออฟันมาเลยเออฉลาดมั่ง เนี่ยเอาเลยเอาเลยกูรู้ว่ามึงทำได้เออเออสวยเก่งเก่งเก่งตบมือแล้วก็กดไลค์ผมด้วย ไอ้บูมาสเตอร์ของเราก็ไม่แพ้เขานะนี่ ไป Desert ไปบูมาสเตอร์ตรง Desert นะจังหวะนี้ ไปถ้าไม่ใช่ Desert ก็ไม่รู้จะเป็นปืนอะไรแล้วนะนี่ ไป โอ้โหกระสุนฟรีกระสุนฟรี แป๊บแป๊บแป๊บ กระสุน เอากระสุนฟรีมาก่อน ไป กระสุนฟรีใครๆก็อยากได้ ถ้าเป็นกระสุนที่ จ๊ะเอ๋ เฮ้ย ไม่มีใครมาจริงเลยนี่ ทางนี้ เออ ช่างมันเถอะ สงสัยเขาน่าจะมาไปเอาคนอื่น เฮ้ย เฮ้ย มาดิ มาดิวะ โอ้โห โอ้โห จะละหัวคมๆหน่อย เฮ้ย โอ้ ไอ้ เสย แต่ละหัวคมๆ แต่โดนเขาละหัวแบบมิจิโต้มาเลย ไหน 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 โอ้โห มันเล่นกันรอบกัดนี่หว่า ไหน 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 มาดูเพื่อนนี่ เพื่อนอยู่ไหน เนี่ยเพื่อน เอาตายเลย โอ้ย โอ้โห ตั้งใจเล่นแล้ว ตั้งใจเล่นแล้ว โอ้ย ทิศเอ้ย ปืนนี้ก็ได้วะ บูมาสเตอร์ของเราจะไม่แพ้ใครใช่ไหม นี่ โคตรเท่ ระบบ VIP นะ ของผมเนี่ยอยู่ขั้น 4 อยู่เลยนะ ยังไม่ไปจะขึ้นขั้น 5 แล้วนะ อีกนิดเดียวก็ขั้น 5 แล้ว อ่ะ มาดิ บอกว่ามึงจะไม่รอบกัดนะ เอ้ย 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 ไม่มีใครมาสวยเลย เอ้ย ยังไม่มีใครมาน่ะ แบบนี้ไม่เอา ปล่อยแมงมุมไปก่อนเลย โอ้ย โอ้ย ไม่ติดแมงมุมได้ไงวะ โอ้โห มึงก็เสือกปามาอีกเนาะ ถ้าตัวเดียวแล้วแพ้เนี่ย กูบอกไว้ กูไม่รู้พูดเขาว่าอะไรแล้ว จะกาก็ไม่ใช่ จะคอวอก็ไม่เชิง โอเค ถือว่าใช้ได้ แล้วมึงดูนี่ กูศูนย์คลิปอยู่คนเดียว เสียอะไรดีวะ ซองยาวขนาดนั้น ซื้อของแป๊บ นอกจากไม่ทำอะไรแล้วยังมาขอคุยอีก เออ มา ได้เวลาที่เราจะต้องมารีวิวชุดบลูบัสเตอร์ และนี่ก็คือชุดบลูบัสเตอร์นะ หรือชุดพี่เนม เป็นชุดที่ว่า GM เขามาแจกฟรีนะ ใจดีมากเลย เป็นชุดที่แบบว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะ โคตรตึงนะนี่ ไปละ เดี๋ยวทีมแพ้ โอ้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  เอาไอ้นี่ไปกิน โอ้ยสกา เฮ้ย โอ้โห ทำไมมันไม่มาทางนี้วะ ไม่น่ามาเลย เอาเอ้ย นี่กูจะเป็นคนท้ายตารางเออเนี่ย ไม่เอาดิ ไม่อยากเป็นคนท้ายตาราง ไม่อยากเป็นเว้ยท้ายตาราง เออแต่ยังไงก็ต้องเป็นอยู่ดี เพราะว่าแม่งคนอื่นแม่งได้คิวไปหลายคิวนะ แตกไปดีไม่ท้ายตารางเลยโว้ย อือหือ เอ้ยโอ้ ไอ้นี่มาจากไหนวะ อย่างน้อยก็ได้สักคิวหนึ่งอะ เอาไงวะเอาไง มาดูกัน2-2ใครจะเป็นฝ่ายชนะ โอเค เฮ้ยเอาไงวะชุบกันแล้ว เอาไงโอ้ยยังมีเล่นกันต่อ
Halo.
เย้ โหรุมกันซื้อรุมกันขอของกันเยอะเลยนะ ไป เวลาที่บูมาสเตอร์จะออกโรง ไอวอลไม่มี <laughs> ผ่านเลยไอวอลไม่มี ดูงี้ไม่น่าซื้อเกาะเลย โอ้ ใครว่าเมื่อกี้ กูสน่วมเลยนะ โอ้ย เฮ้ย เข้ามาดิ เออ เอามัน เอามัน เออ สวย ชนะแล้วโว้ย โอ้ชนะแล้วเพื่อนแบะ เฮ้ย โอ้โห บูมาเตอร์ร่อไปซักท้ายตารางเลยนะ เฮ้ยช่างมันเถอะขอแค่ มีเพื่อนที่ดีแล้วก็ทำให้เกมมันชนะแล้วก็สนุกก็ดีแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะนี่ชุดบูมาเตอร์ใครคิดเห็นยังไงชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มานะ ส่วนคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าว่าเราจะรีวิวชุดอะไรต่อไปดีนะนี่ เหลือ7ชุดนะ น่าจะไปชุดหน้าน่าจะเป็นไอหลามไม่ก็ไอพ่อหนุ่มชงเชงคนนี้นะนี่ แล้วก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้า ว่าเราจะรีวิวชุดอะไร แต่น่าจะเป็นชุดไอหลามบอกได้คำเดียว สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย
Game.